Season Fall Winter สองพันยี่สิบ นี้ หลุยส์วิตตองมีอะไรมาให้ชาวแฟชั่นว้าวอีกแล้วค่ะ ในคอลเลกชันใหม่ที่มีชื่อว่า Since เอททีน ฟิฟตี้โฟร์ จุดเด่นคือดีไซน์ที่ผสานสัญลักษณ์โมทีฟดอกไม้โมโนแกรม อักษรย่อ แอล วี และตัวเลข หนึ่งแปดห้าสี่ เข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งตัวเลข หนึ่งแปดห้าสี่ เนี่ยเป็นปีที่หลุยส์วิตตองก่อตั้งขึ้นนะคะ โดยทั้งหมดเนี่ยจะถูกนำมาตีความใหม่จนเกิดเป็นลวดลายใหม่ในดีไซน์โมเดิร์นแฝงกลิ่นอาย Neo Vintage และวันนี้ลี่จะพามาโฟกัสค่ะ ที่กระเป๋ารุ่น Neverfull กระเป๋าทรงโทสสุดคลาสสิกของหลุยส์วิตตอง ซึ่งต้องถูกใจใครหลายๆคนแน่นอน รายละเอียดของเขามีความน่าสนใจตามนี้เลยค่ะ วัสดุกระเป๋าใบนี้สร้างสรรค์จากผ้าแจ็คการ์ดทอลาย Since เอททีน ฟิฟตี้โฟร์ ซึ่งแต่งขอบด้วยหนังลูกวัวนะคะ ภายในกระเป๋าบุด้วยไมโครไฟเบอร์ มีหนึ่งช่องซิป โดยซิปเป็นฮาร์ดแวร์สีทอง หัวซิปจะประทับอักษรย่อ แอล วี แผ่นหนังตรงบริเวณซิปจะประทับตัวอักษรสีทอง ด้วยฟอนต์สวยงามไม่หนา และตัวอักษรจะไม่มีรอยเลอะ หรือความไม่เรียบร้อยของสีใดๆนะคะ ตัวอักษรจะต้องเป็นสีเดียวกับอะไหล่ของกระเป๋าเท่านั้น โดยคำว่า Louis Vuitton Paris เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ และ Made in Spain จะใช้ตัวพิมพ์เล็ก ยกเว้นตัว S ที่สเปนเท่านั้นค่ะ จะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่แค่ตัวเดียว ส่วนตะขอเกี่ยวปิดกระเป๋าจะเป็นฮาร์ดแวร์สีทอง ประทับอักษรย่อ แอล วี นะคะ กระเป๋าเพาช์ที่มาด้วยกันจะเป็นแบบซิปค่ะ สร้างสรรค์จากผ้าแจ็คการ์ดทอลาย Since เอททีน ฟิฟตี้โฟร์ เช่นเดียวกัน โดยซิปจะเป็นฮาร์ดแวร์สีทอง ที่หัวซิปก็จะต้องมีการประทับตัวอักษรย่อ แอล วี ภายในกระเป๋าเพาช์ปลายหนังจะประทับอักษรแบบเดียวกันกับกระเป๋าใบหลักค่ะ หมุดฮาร์ดแวร์ทั้ง สี่ จุดตรงสายรูดด้านข้างกระเป๋า จะเป็นฮาร์ดแวร์สีทองประทับคำว่าหลุยส์วิตตอง นอกจาก Neverfull นะคะ ยังมีกระเป๋าอีกหลายรุ่นในคอลเลกชันนี้ค่ะ ใครชอบลายโมทีฟสวยๆมิติใหม่ของดอกไม้โมโนแกรมนะคะ ต้องไม่พลาดรุ่นนี้เลยค่ะ